แทงบอลสไตล์น้าผีนะฮะ วันนี้จะมาสอนแทงบอลสไตล์น้าผีแบบวัดใจนะครับผมนี่นะครับ คู่นี้นะครับออสเตรเลีย อะไรเนี่ยนะ ยิงกันแล้ว5ลูกนะฮะ ถ้ายิงอีกลูกหนึ่ง เราจะได้ราคาแดงนี่คือจะได้เยอะนะฮะแทง100เสีย85 บาท ถ้าแทง1,000เสีย850นะผีจัดไปเลย ปั๊บ เบาะ 1,000 บาท นะ 1,000 บาท ตกลง confirm ไหม confirm ไปยัง เนี่ย confirm แล้วนะครับเว็บดูดเงินเราไปแล้วนะครับตกลง แล้วเรามาดูนะครับ บอล ออสเตรเลียเดี๋ยวนะผีจะเปิด live score นะครับต้องอาศัย เว็บอื่นนะฮะ ซึ่งเป็นเว็บบอกสกอร์บอลนะครับ ซึ่งน้าผีจะดูเว็บนี้เป็นประจำนะครับ เบส365นะฮะเป็นเว็บ พนันออนไลน์สากลนะครับผม โดยเฉพาะบอลนะฮะแต่มันจะเป็นภาษาอย่างเงี้ยนะฮะ ฟุตบอลก็จะเป็นเจลบอลนะฮะ เราก็ไปดู Australian นะครับผม ไลฟ์50ดูที่สกอร์50นี่คู่นี้นะครับเหลืออีก5นาที เนี่ยเราก็มา ลุ้นกัน เดี๋ยวนะผีจะพากไปด้วยนะฮะ ตอนนี้นะครับเจ้าบ้านนะฮะ ตอนนี้นะผีอยู่กับแมวนะแมวก็กวนนะครับ เจ้าบ้านนะครับทีมออเนลี่นะฮะ ตามแซมฟอร์ดเรนเจอร์อยู่5-0นะครับ ตอนนี้บอลก็ ขาดไปแล้วนะฮะแต่นะผีว่าจะต้องมีการยิงเพิ่มนะฮะกดไป1,000นะฮะเสีย800 บาท ตอนนี้ก็ อาร์โนลี่ฮะได้ทุ่มเอามันฟุบฟับฟุบฟับครับตอนนี้ แซมฟอร์ดเรนเจอร์สลับมาได้ทุ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็เกมอยู่กลางสนามครับตอนนี้แซมฟอร์ดเรนเจอร์บุกมาอีกแล้ว ยังไงยิงเข้ากรอบนะฮะแต่ว่าน่าจะเป็นผู้รักษาประตูรับได้นะครับตอนนี้แอนนาลี่ก็ สวนกลับเร็วนะครับผม เอาไปสิ ไปได้แค่กลางสนาม ยังไง แซมฟอร์ดเรนเจอร์นะครับได้ทุ่มนะฮะ ทุ่มมากลางสนามครับเป็นเกมบุกของแซมฟอร์ดเรนเจอร์นะฮะ ยังไง อย่าค้างอย่าค้าง บุกแล้วก็ไปให้สุด คือตอนนี้ทีมไหนยิงนะผีจะได้ตังค์หมดนะฮะ ตอนนี้แซมฟอร์ดเรนเจอร์นะครับ บุกแล้วยิงเข้าไปแล้วครับโอ้โหเป็นไงล่ะครับกลับมาดูที่เว็บของเราครับ ไปหาคู่นี้นะฮะราคาจะหายไปนะฮะ ยังไงฮะแมวยังต้องร้องขอเลยนะครับนี่ฮะ คู่นี้นะครับ ดูให้ดีฮะ 6-0 เข้าไปแล้วครับ นี่นะครับ สกอร์ยืนยันขึ้นมาแล้วนะครับแต่เว็บนี้อาจจะช้ากว่านิดหน่อยนะ นี่ฮะคู่นี้นะครับ น้าผี กดสูง 5.5 ไปนะฮะแทง 1,000 นะครับ อยู่ไหนแล้วไปไหนแล้วออสเตรเลียน นี่ฮะราคาหายไปแล้วนะครับแล้วสกอร์ก็จะขึ้นมาเป็น6นะครับ6-0นี่คือการเล่นบอลสไตล์น้าผีนะฮะ ถ้าใครชอบแบบดุเด็ดเผ็ดมันเร้าใจแบบนี้นะครับ ก็สมัครเข้ามาได้นะครับที่ MCB168BET นะฮะน้าผีเล่นแบบนี้ได้ก็ ถอนเงินก็ชัวร์นะครับถอนเงินไวนะครับผม แต่การพนันก็เป็นสิ่งไม่ดีนะครับแหมเป็นไงครับมาแล้ว 6-0 นะครับ แต่ว่าถ้าเล่นเอาขำๆก็เชิญนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับน้าผีได้เงินแล้ว 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวคืนนี้ต้องลุ้นลีดยูไนเต็ดนะครับวันนี้ทีเด็ดของน้าผีนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ